ความคิดเนี่ยมาตั้งนานแล้วล่ะ ว่าอยากเข้ามาการเมือง อยากเข้ามาพรรคเพื่อไทย คือเราไม่เคยคิดว่าเราจะเข้ามาอยากเป็นนายก อยากเป็นรัฐมนตรีอยากเป็นสสเราคิดแต่ว่าเราอยากเข้ามาทำงานเบื้องหลังกับพรรคเพื่อไทยว่าสามารถผลักดันอะไรได้บ้าง แค่เรื่องปัญหาการจัดการโควิดของประเทศเราอ่ะ มันก็ มันก็ไม่คม มันก็ไม่ไม่ชัดเจนไม่คมไม่อะไรทั้งสิ้นเรารู้สึกว่า เราจะทำอะไรได้บ้างนะ ประชาชน เขาเรียกร้องสิ่งเดิมที่เขาเคยได้ ซึ่งเราไปเนี่ยเขาก็พูดแบบซื่อๆอะเอาพ่อกลับบ้านให้ได้นะ เอาคุณอากลับบ้านให้ได้นะคิดถึงพ่อคิดถึงอา ถ้าเราธุรกิจการเมืองเอาแล้วเธอเข้ามาเธอต้องวางแผนพาพ่อกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวที่ชาวบ้านเขาพูดอะ เขาไม่ได้ให้อิงไปวางแผนอะไร เขาแค่พูดในสิ่งที่เขาเคยได้รับ แล้วเขายังประทับใจ ในนายกสองท่านนี้อยู่ แค่นั้น ถ้ามีแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรี